จูน เพ็ญชุลีภรรยาหนุ่มกะลาโพสต์รูปอุ้มลูกสาวชาวเน็ตแห่คอมเมนต์สนั่นไอจี นี่แหละสวยแพงแบบไม่ต้องพยายามกรณีข่าวช็อกวงการบันเทิงหลังมีข่าวลือหนุ่มกะลาซุกเมียน้อย แถมเมียน้อยยังออกหน้าออกตาเยาะเย้ยเมียหลวงล่าสุดโดนเมียหลวงอย่างจูน เพ็ญชุลีทนไม่ไหว ฟ้องเมียน้อยหนุ่มกะลา10 ล้านบาทจนกลายเป็นข่าวดังอยู่ในขณะนี้ โดยก่อนหน้านี้ทนายชายพัฒน์ทนายความของจูน เพ็ญชุลีได้ออกมาเผยสภาพจิตใจจูน เพ็ญชุลี หลังฟ้องมือที่3หนุ่มกะลา10 ล้านบาทโดยระบุข้อความเอาไว้ว่ามีหลายๆคนสอบถามเข้ามานะครับว่าสภาพจิตใจของคุณจูนเป็นอย่างไรบ้าง เป็นห่วงทางผมขอเรียนให้ทุกท่านทราบว่าคุณจูนมีสภาพจิตใจที่ดีครับไม่ได้กังวลเรื่องใดๆทั้งสิ้น เธอสบายใจแล้วครับที่ได้ตอบคำถามให้กับสังคมตั้งแต่วันนั้น ดังนั้นผมขอฝากรูปที่เป็นรูปน่ารักๆให้กับทุกท่านที่เป็นห่วงคุณจูนนะครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแทงที่ไม่ต้องพยายามเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทนายชายพัฒน์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมทนายเมียหลวง ล่าสุดจูน เพ็ญชุลีได้โพสต์รูปอุ้มลูกสาวชาวเน็ตแห่คอมเมนต์ไอจีแทบแตกหลังจากที่จูน เพ็ญชุลี ได้พาลูกสาวไปรับประทานอาหารนอกบ้านพร้อมระบุข้อความเอาไว้ว่าเป็นหวัดแต่กินน้ำแข็งใสเมนูแรกเลย มันชื่นใจเมนูโปรดน้องมิวเกี้ยวทอดเต้าหู้ทอดน้ำแข็งใสถั่วแดง ซึ่งโพสต์ดังกล่าวก็มีชาวเน็ตจำนวนมากให้ความสนใจและแห่เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเพียบว่า คุณจูนสวยแบบผู้ดีบางทีผู้ชายก็ไม่ขอบเนาะแปลกไปชอบแบบกอรอแรดแรดแรดเถื่อนเถื่อนไปได้ แม่จูนคนเก่งเป็นกำลังใจให้ทุกเรื่องราวที่ต้องเจอนะคะ คุณจูนและคุณลูกน่ารักมากค่ะชื่นชมนะคะแม่จูนสวยน้องมิวน่ารักกอ